สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนนะ นี่ผมก็กำลังเลี่ยมพระนะ เป็นอันนี้เป็นเขาเรียกอะไร เป็นพระซุ้มกอเนาะ ก็เป็นงานเลี่ยมแบบเลนขยายนะครับ ก็งานก็โอ้เก่าอยู่เหมือนกันนะ เห็นไหมครับ ทีนี้ก็นานๆได้ทำทีหรอกงานเลี่ยมพระแบบเลนขยายนี่ก็ใช้แกนกลางก็ใช้อยู่ตั้งสิบมิลนะท่านผู้ชมใช้แกนกลางสิบมิลก็ค่อยๆเลื่อยไปครับ เพราะว่างานนี้ก็เป็นงานมือเนาะแล้วก็ลูกค้าก็ส่งมานู่นครับจากทางกรุงเทพก็ขอบคุณมากเลยนะครับ ผมก็มาทยอยนะทำไปทีละชิ้นสองชิ้นนะวันละชิ้นสองชิ้นสามชิ้นนะก็แล้วแต่งานนะเพราะว่าผมก็ทำอยู่อยู่บ้านตัวเอง งานอยู่บ้านนอกเราท่านผู้ชมนะก็มีหลายหลากหลาย บางทีก็กระโดดไปงานนั้น บางครั้งก็กระโดดมางานนี้นะฮะก็จะใช้เวลาทำได้ค่อนข้างจะช้าหน่อยนิดนึงนะสำหรับงานเลี่ยมพระกันน้ำก็ แต่ก็ทำนะ <laughs> ทำครับ เพราะว่านี่คืออาชีพ เป็นอาชีพประจำของผมเลยนะครับ ที่สามารถเลี้ยงตัวเลี้ยงครอบครัวนะครับ เลี้ยงลูกเลี้ยงเต้าได้นะจนเท่าทุกวันนี้งานอาชีพเลี่ยมพระนี่ก็ทำเลี้ยงลูกมาจนตอนนี้ลูกชายอายุก็สิบเจ็ดแล้วนะสิบเจ็ดจะเข้าสิบแปดแล้วท่านผู้ชมนะสิบเจ็ดปีกว่าๆนะครับเนี่ยผมก็ทำมาเรื่อยๆแหละนะมันก็คืออาชีพเรา และอีกอย่างก็อยู่ที่ไหนทุกวันนี้นะอยู่ที่ไหนการตลาด การตลาดหรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ยมันไม่ได้จำเป็นที่ต้องไปหาเช่าพื้นที่ตลาดหรือดูทำเลนะแบบเมื่อก่อนนะครับ ทุกวันนี้เพียงแค่เรามีช่องของเราสักช่องนึงนะฮะมีช่องของเราสักช่องนึงสร้างตัวตนตัวเองขึ้นมาครับว่าเราทำอะไร แล้วนึกจะทำยังไงเนี่ยเราก็โพสต์ถ่ายรูปโพสต์โพสต์ลงไปนะในโซเชียลของเรานั่นแหละนะใช้สื่อโซเชียลเป็นช่องทาง แล้วก็ทุกวันนี้ก็ดีอย่างก็คือว่าสามารถเปิดแบบสร้างรายได้ได้นะมันคือโอกาสอืมมันก็ดีนะผมว่าเนี่ยงานผมก็ทำไปโพสต์ไปนะครับ แล้วมันก็เป็น ช่องทางอีกช่องทางหนึ่งในการทำงานนะครับของผม ก็อยู่ที่อุดรธานีนี่แหละครับ อยู่บ้านผือบ้านหนองหวายครับผม ฝากด้วยนะครับ เป็นกำลังใจให้กันด้วยท่านผู้ชม ขอบคุณครับ